เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อนะครับคันนี้ Toyota Vios ครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนั่นเอง Vios ปี ศูนย์สาม เครื่องดีเกียร์ดีครับรถขับใช้งานได้ปกติดีเลยไม่มีปัญหา สีสันเดิมๆบางๆอาจจะมีริ้วรอยมีซีดมีด้านบ้างนะครับสำหรับตัวสี ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ไปขับใช้งานคุ้มๆครับมีแลกเกอร์ด้านแดดเลียบ้างครับก็ตามอายุ แต่ราคาไม่ผูกนะครับราคาไม่ผูกเรียบๆภายในสะอาดครับเบาะผ้าไม่ขาดเบาะผ้าฟูๆเลยนะครับ เกียร์ธรรมดาเบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ โทนสีครีม สีมีริ้วรอยบ้างตามนี้เลยครับรีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมาชี้เป้ารถราคาย่อมเยาเลือกซื้อกันประจำ รถมีเล่มนะครับรถมีเล่มเอกสารครบภาษีหกเก้านั่นเลยยันปีหน้าพิกัดดูรถอยู่รามอินทรา เบอร์โทรเจ้าของก็ใต้คลิปเช่นเดิมครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆครับตะเข็บซอกมุมรอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบไม่มีรอยชนหนักหน้าเดิมหลังเดิม น็อตไม่ขยับนะครับก็คือไม่มีชนหนักไม่เคยถอดออกไปซ่อมสีนั่นเองนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้คันนี้ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ